การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาคนค่ะในดู
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หน่อยนะ
ช่องพลายทองเงินนะครับผม
ผม พายแก้วสักใบครับผม
ครับตอนนี้ก็ มัดเชือกโลแมคโครครับผมสดเชือก โลแมคโครครับ ตัวนี้ก็สด
ค่ะ
ได้แล้วข้างหน้าครับหรือข้างหลังครับผม
ค่ะตอนนี้ก็กำลังช่วยกันนะคะ
ครับก็มีหลายช่องวันนี้
ช่วยกันที่จะช่วยให้พ่อพลายคำน้อยลุกขึ้นนะคะ หลังจากที่พ่อพลายนอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ควานช้างทุกท่านนะคะ ก็ กำลังจะ ช่วยกันค่ะ
นั่งเก่ง
ดีกว่าเด็กกลัวนี่
เตรียม สายสเตย์นะคะ
อันนี้เลือกกระทบ ข้างล่าง
เตรียมไว้ค่ะ เพื่อรอ
รอเก็บในรอนี่
แมคโครมายกขึ้นค่ะ
เอาแค่นี้เท่า
ฮะ
เอาแค่นี้
จุดไรนี่จุดนี่จุดนี่
รอ
วัดจุดนี่
รอรอ
เออนี่ เออนี่เอามุกโซดเต็มที เนื้อเสียง
ไอ้บึ้นเลยเท่จริง
บื้น นี่พวกนี่ ก็ดูตอนออกไปดิ
รวบรวบตัวยุ่ง รวบตัวยุ่ง
มีควานเลนนะคะ ควานหมาย ควานออสค่ะ คุณตาเกต แล้วก็ควาน เออควาน
ก็รู้ได้เจ้า
พลายพุทรานะคะ <laughs> ควานเลนเสียงดังค่ะ พูดอะไรก็ตื่นเต้นค่ะ
ก็นั่งเชื่อมบนหนาวเชื่อมไม่ตัวนั้นนะ เอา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 
ใจเย็นๆพ่อพลายใจเย็นๆค่ะ
ไปละเว้ย
รอแมคโครมาช่วยค่ะพ่อพลายก็อยากลุกขึ้นนะคะ
เอาเอาเอา
กันมองยูบึ้นมองยูบึ้น
เจาะตรงไหนถึง
แค่ดูผมแล้ว
ไอ้มองมองไม่กลัวแน่แล้วมองยันแทงที่ปลอถู
ตอนนี้ยืนได้ไปเก่งวันนี้ปรับเลย
ไอ้แกปลาไม่เลอะบึ้นน่ะเนาะทิศ มาทิศลอยเลอะบึ้น
ที่เจาะมือเด้อสวยไอ้ยิงขึ้นเจาะข้างในเลย
ระบุด้วยเนาะ
นี่แล้วยีเข้านี่เหรอวะ
แต่ตอนนี้ยังไงยังไงตอน
ใครนี้ เนี่ย พอดีเลยเนาะ
มือนี้จริง
คือเก่าเนาะ
มามามาไปผมไปมา
เรายังยังตอน ไอ้จี้ก็หายจอยบุญ ไอ้จอยไปเร็ว จี้แล้วจะตุ้ยตัวได้ตอนยี่น่าหรอนี่โอ้ ไอ้จอยไปบุญยังตอน
เจาะนี่เจาะ ไม่คู่ไม่คู่
นั่นตอนไอ้มอนี่จำไม่คู่ยังเรา ไปบุญเออคือดื้อ ตู้จื้อ จุ่มลัง
มาใจตอนผม
เออ
เออนี่นี่
อย่างตอนเราโอ้ชื่อ
นิ่งนิ่งนิ่ง
เนาะ แต่ว่านั่งไหมเอ้ย อืม
ไกลยังควันเดียวไกลยัง
จีเราตึงไม่ขึ้นแล้ว
ควานออสก็เจาะรูนะคะ
เฮ้อเฮ้อ ยิงยิงยิง
เพื่อที่จะ
โอ้
ใส่สายสเตย์ค่ะ
เอาเอาเอาอยู่เฉยอยู่เฉย่
ตอน นี
นิ่งๆดูขาดูขา
เมเม เดี๋ยวอะ นี่
นิ่งนิ่งนิ่งเดี๋ยวเป็นโคมาแล้วเสียงรถมาแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยว ฟังเสียงสิ
เพราะว่าต้องเตรียมการนะคะแมคโครมาก็ยกขึ้นเลยค่ะเพราะว่าพ่อพลายก็นอนนานแล้ว
ฮะ เดี๋ยว ฟังเสียงเลย
เสียงฟังเสียง
ได้ยินเสียงมัน ยิน ฮะ ยิน ได้ยินดูมันใกล้แล้วนะเจาะมาวะ แล้วเสียงยาวมันดิ มันมันไปลึกเดียวนะ
เอานิ่งนิ่งนิ่ง
เอา เอาไม้เอาไม้
ได้ยินเสียงแมคโครมาแล้วนะคะ ทางนี้ก็ เตรียมการ ก็จะเสร็จเหมือนกันค่ะ
เอ๊ะอะไร หึ เนี่ย
นะมุดคำเถาอยู่
rồi rồi nó đi rồi thì
ค่ะรถแมคโครก็มาถึงแล้วค่ะ สู้ๆนะพ่อพลายคำน้อย เป็นกำลังใจให้พ่อพลายคำน้อยด้วยนะคะ
เอานี่เอา ยอไอ้แตะยอน้องแตะตรงน้อยเอา นี่เลย
คนช่างเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับเยอะครับผม
จะต้องใช้ฟันล้อไก่ลอดจู ไอ้ก็คอยทางกอยลอดจูน้องอยู่กัน
ตอนนี้ก็รอโชเฟอร์มาครับเมื่อกี้เป็น โชเฟอร์มือสำรองครับ
แล้วมันลุกบ่น่ะ
ตอนนี้โชเฟอร์มาแล้วครับ
กำลังนอนพักบุญ
คือมาเลยครับ เตรียมที่จะยก พายคำน้อยครับ
ค่ะ ตอนนี้รถแมคโครค่ะ ก็กำลังจะช่วยเหลือพ่อพลายคำน้อยนะคะ ด้วยการยกพ่อพลายขึ้นนะคะ จากการที่นอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้ ที่เห็นนี้ไม่ได้เป็นการทรมานหรือทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใดนะคะ เป็นการช่วยเหลือนะคะ ช้างที่นอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้ พ่อพลายคำน้อยนะคะ ถ้าล้มตัวลงนอนแล้วแล้วนะคะ ก็ จะลุกขึ้นไม่ได้ค่ะ ก็จะต้อง เอ่อ เอาแมคโครมาช่วยยกทุกครั้งค่ะ ก็เลยต้องให้พ่อพลายนะคะ ไปนอนในซองนะคะ ภารกิจครั้งนี้ก็จะ ชื้นแฉะนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะ ก็พ่อพลายก็ได้นอนนะคะ แล้วลุกขึ้นไม่ได้ค่ะ ประมาณ เอ่อ แปดชั่วโมงได้นะคะ โอ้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 ค่ะ เอาค่ะ ลุ้นช่วยพ่อพลายด้วยนะคะ เอาฟันเล่น เอาค่ะ โอ้ เอาเอา ต้องใส่เชือกอีกเส้นหนึ่งนะคะ ฟันเล่นไปเตรียมโซ่นะคะ ควานช้างทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อพลายคำน้อย พอพลายเออเวลานอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้ก็ มีแมคโครมายกขึ้นให้ทุกครั้งก็ เริ่มจะชินแล้วนะคะ กับแมคโครค่ะ ก็จะพาพ่อพลายไปอยู่ในซองเลยนะคะ แล้วก็จะให้คุณหมอนะคะมาให้น้ำเกลือนะคะเพราะว่าพ่อพลายมีอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะจากการที่นอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้นานค่ะ ควานช้างก็มาช่วยกันนะคะก็ต้องเซฟความปลอดภัยด้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็เตรียมค่ะเตรียมการนะคะเตรียมช่วยกันค่ะ พ่อพลายเขาก็รู้นะคะ ว่าเออมาช่วยเขา มันก็ต้องค่ะกระตุ้นนะคะช่วยค่ะ กระตุ้นช่วยให้พ่อพลายเดินค่ะ อ้าวไปเลยค่ะพี่ชายน้อย เพราะว่า ขาข้างหลังก็ยังอ่อนแรงค่ะ ต้องค่อยๆค่ะพยุงค่ะ แมคโครก็ต้องทำงานอย่างระมัดระวังค่ะ
แม่กว้างนึงแม่เตี้ยเตี้ยแม่ไม่โคกว้างมาเด้อ
ก็ต้องดูพี่ชายน้อยด้วยนะคะดูแมคโครค่ะดูหลังคาด้วยค่ะ ต้อง save ทุกอย่างนะคะปลอดภัยค่ะเพื่อความปลอดภัยทุกอย่าง พ่อพลายค่ะโอ้ค่ะ เอาเข้าเข้าไปเลยค่ะพ่อ พี่ พลายคำน้อยค่ะ อ้าวเข้าไปแล้วค่ะ โอ้ เขาไปยืนในซองแล้วนะคะ ควานช้างทุกท่านนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ชาวช้างไม่ทิ้งกันนะคะ
น้ำใจชาวช้าง
ผู้ชายก็ต้องมานอนในซองแบบนี้นะคะ เพราะว่านอนแล้วจะลุกขึ้นเองไม่ได้
ยกขา ยกขายกขายกขายกยก
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะควานเลนเสร็จ
ก็โอเคปลอดภัยดีแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะภารกิจวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ